สวัสดีครับ พบกับ Power Buy Guru นะครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูทีวี SKYWORTH ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่เป็น ระบบ 4K รุ่นแรกของ SKYWORTH เลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10.0 ครับ หน้าตาจะเป็นไงเรามาดูกันเลยครับผม ทีวี SKYWORTH นะฮะ รุ่น SUC 6500U นะครับ ถือว่าเป็น รุ่นแรกเลยก็ว่าได้ที่รองรับระบบ 4K นะครับผม ก่อนอื่นไปที่หน้า home ก่อนนะครับ เวลาใช้งาน ครับผม เดี๋ยวให้ไปดูตัวรีโมทก่อนนะครับ ว่ารีโมทมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของนะฮะ ตัวแรกคือสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เป็นระบบ Google Assistant นะครับผมสามารถรองรับเสียงภาษาไทยด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ YouTube นะครับ ลูกค้าบางทีหลายๆท่านนะครับจากดู YouTube ก็คือสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าก็จะมีในส่วนของ Netflix นะครับ Google Play นะครับผมการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็Prime Video นะครับผมครับ ไปดูวิธีการเข้าใช้งานง่ายๆเลยครับผมระหว่างในการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ นี่ครับ โอ้ใช้งานง่าย อ๋อภาพสวยงามเลยนะครับผม ครับเริ่มปรับกันมา C650U นะครับผม ถือว่าเป็นรุ่นที่แรงเลยนะครับ ตอนนี้ครับ พอร์ตนะครับ นี่ครับก็จะมีในส่วนของ ที่ต่อสายการ์ดครับผม แล้วก็เป็น USB นะครับพอร์ต USB มีสาย HDMI ให้นะครับ3ช่องเลยนะครับผมครับ แล้วก็เป็นพอร์ตที่ต่อสายแลนด้วยนะครับผมครับ เนี่ยมี ครับ รองรับแอปพลิเคชันนะครับ ถึง ตัวนี้มีอยู่ในเครื่องประมาณ 5,000 กว่าแอปนะครับผมครับ ใช่ครับผมบลูทูธนี่มาในเวอร์ชันถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับหูฟังก็มาเวอร์ชัน 5.0 ดูแอปต่างๆผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับผม มาดูในส่วนของTrue ID นะครับสำหรับบางท่านอยากคอบอลเนาะอยากดูบอลดูอะไรเราก็สามารถเข้าผ่านตัวนี้เลยนะครับ True ID ไหนครับตัวนี้ครับ ราคาก็ถือว่าประหยัดสุด ครับ ตอบ ไป ท่านไหนหรือว่า สนใจในส่วนของ TV SKYWORTH SUC 6500U นะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม